มันบอกว่าอย่าอย่าเข้าใกล้
เขาตั้มน้ำมันเราเหลือ
เฮ้ยเปิงอีกแล้วยิงแล้วตามแล้วตามแล้ว
ตามแล้ว
ใช่มองเลยข้างใน
เอารถที่บอลนี่เขาบอกว่าอย่าไป
โอ้นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ตามดัก
ไหนไหน
เห็นแล้ว
ไปอีกแม่ตามไปอีกแม่
เขายิงกันแล้วยิงกันแล้ว
ไปแม่มันยังขวา
เขายิงกันแล้วว่ากล้าไป
เข้ามา
หนีด่านมา
มามาวันไหน
เมื่อวาน
แล้วแล้วทำไมได้ไปเอารถเข้ามายังไงเล่าให้ฟังหน่อยเราอยู่ที่ไหนตอนนั้นปั๊มปั๊มเด็ด อ่าเราวางแล้วเราเจอ
มาได้สามสี่มือแล้ว
สามสี่มื้อ แล้วทีนี้ทำไมมาอยู่ที่เขาสวนกวาง
กับมาขออาศัยรถเขามาเรื่อย
อ๋อมาเรื่อยๆมาลง แล้วอยู่อยู่ที่ปั๊มปั๊มมันบ่อยู่ปั๊มน้ำมันมันบ่
ๆแม่นครับ
อยู่กี่วันแล้ว
อ่ะ
อยู่กี่วันแล้ว
อยู่ในมือหนึ่ง
มือหนึ่งมาถึงตอนกี่โมงอยู่ปั๊มอ่ะ
เสพเสพอยู่ครับ
แล้วไปเสพเสพเสพที่เสพที่ไหนเสพที่ปั๊มมันเลย
บ่อครับบ่อ เสพในน้ำสาลาเนี่ย
เดี๋ยวแล้วไปเอามาจากไหนยา
อ่ะ ซื้อน้ำไม่ลุ้นทางทางแม่น
เหรอ อ๋อเพิ่งมาอยู่ปั๊มเมื่อเช้านี้เดี๋ยว
แมนแมน
มาอยู่แล้วทีนี้ ทำไมทำไมถึงได้ไปเอารถเพิ่นมา
พูดอะไรครับ
เอ้ยทำไมได้ไปเอารถเพิ่นมา
เอาเสียมัดเนี่ยมัด เอาว่าเสียไปกรุงเทพ
เดี๋ยว แล้วเห็นตำรวจกู้จอดตำรวจเรียกกู้จอด
ตื่นตื่น
เดี๋ยวเอาเราเสพเสพเสพยามานะเสพยามาโอเค นะ
โทรคุยกับใครผมดูคุยกับพี่ว่าคุยกับพี่ มันบอกแหละมันก็มันก็ไล่ใช่ใช่เขาก็รู้อยู่
ผมก็ ก็เคย ประมาท
โชคดีว่าไม่มีใครในรถ ผมผม
มากับลูกนะคะดี
ถามมันว่า ถ้ามีคนในรถทำไง ครับมันบอกว่ามันดูแล้ว
ไม่มีใคร
แล้วนั่นก็หมายความว่า
มันเดิน
มันเช็คว่าจะเอาคันไหนเช็คครับ
มันเดินไปเรื่อยเหมือนที่บ้านแหละ
เสียหายเนี่ย ผมสามารถ อะไรกับ คนร้ายได้ไหมอะไร
เขาว่าอะไรเลย
โอเค ที่โดนชนที่แยก อ่าก็คือ มัน
ตอนนั้นคือมามาเติมน้ำมันมามาเติมน้ำมันที่ปั๊มปตท อำเภอเขาสวนกวางครับพี่ทีนี้พอเติมน้ำมันเสร็จพอดีมากับลูกชายลูกชายจะกิน เค เอฟ ซี ครับก็เลยพาน้องไปไปซื้อ ไปสั่ง เค เอฟ ซี อ่ะ ก็ไปจอดที่หน้าร้านเขาเลย แล้ว ก็ไม่ได้ดับเครื่องยนต์ด้วยไม่ได้ล็อกรถด้วยครับก็ กะว่าจะไปสั่งแล้วเดี๋ยวก็ก็เห็นนะเห็นรถตัวเองอยู่นะก็ก็มองมองอยู่ แต่ ไอ้คนร้ายอ่ะมันก็มันเปลี่ยนอยู่แถวนั้นนะ รถผมไม่ใช่คันแรกนะ ที่น้องเขาบอกว่ามันก็ไปพยายามเปิดคันนู้นคันนี้อยู่ครับ ครับแต่ ก็เป็นรถผมที่มัน
เหตุการณ์นี้
ครับ ครับ
เตือนใจอะไรเราบ้างอะครับ
จริงๆแล้ว ผมผมก็รู้นะว่าเหตุการณ์พันนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้แต่ว่า ก็สุดท้ายแล้วก็ สะเพร่าเองครับประมาทเอง ครับรู้ทั้งรู้แต่ว่า ก็ ก็ไม่นึกนะว่ามันจะจะจะเจอ กับตัวเองครับ
เหตุการณ์เมื่อคืนเป็นจั่งใดนะครับ
ก็เมื่อคืนเพิ่นเพิ่นมาอยู่ปั๊มตั้งแต่ยามมื้อเช้าแหมจ้าแล้วก็เพิ่นก็
เออ
นั่งออกย่างอ้อมไปอ้อมมาอยู่นำปั๊มแล้วประมาณหกโมงกว่าเพิ่นไปเปิดรถลูกค้าเป็นรถเก๋งก่อน
อา
แล้วลูกค้าเพิ่นล็อกรถไว้เพิ่นก็เปิดบ่ได้เพิ่นเลยอ้อมไปทางรถตู้แล้วเพิ่นเลยเปิดรถตู้ขึ้นแล้วเพิ่นก็ไปเลย
อ๋อ หมายความว่ารถตู้นี่มีคนอยู่รึบ่มีคนอยู่
บ่มีค่ะ
แต่คือ คือ คือ คือขับไปได้
เพราะว่าพ่อเพิ่นเสียบกุญแจคาไว้
อ๋อ เสียบกุญแจคาไว้ บัดนี้ หมายความว่าก่อนหน้านั้นคือย่างวนเวียนรถหลายคันแล้ว
แม่นค่ะแม่น
อืม ๆ แล้วออกไปแล่นออกไปเลยแบบลักษณะที่ว่าขับรถออกไปอย่างเร็วเลยแม่นบ่
แม่น
อืม
ถอยแล้วก็คือเหยียบคันเร่งไปเลย
แล้ว แล้ว แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์บ่ได้ร้องใส่บ่ได้ทักท้วงอิหยัง
คือฮ้องแล้วคือฮ้องบ่ทันเลยจ้ะคือขึ้นแล้วก็ไปเลย
เหรอ ไปเลยบัดนี้
แม่น
เจ้าของรถเพิ่นอยู่ไสบัดนี้
อยู่ใน เค เอฟ ซี
ฮะ
ใน เค เอฟ ซี
ใน เค เอฟ ซี เพิ่นเลยแล่นออกมา
แม่น
แล้วฮ้องให้คนช่วย
แม่นเพราะว่าหนูว่า
อืม
อั่น รถเขาขึ้นขโมยรถไปแล้ว
อา
บัดนี้เพิ่นเลยว่ารถคันใดก็เลยบอกว่ารถตู้เพิ่นเลยบอกว่ารถเพิ่น
อ๋อ อ๋อ ก็เลยแจ้งตำรวจแจ้งอิหยัง
แม่นค่ะ
อ๋อ เห็นเขาจับได้แล้วมีความรู้สึกจั่งใด
ก็ดีใจค่ะ
ดีใจ <chuckles> อั่น ส่วนหลายคนมาจอดรถที่เขาสิบ่ถอดกุญแจติรึจั่งใด
เพิ่นน่าว่าจะน่าจะประมาณว่าคราวเดียว
อืม คราวเดียวอืม
แม่น
ก็เลยเห็น
น่าจะบ่มีหยัง
อ่า โอเค ขอบใจหลายหลายคุณหล้า